สวัสดีครับพี่น้องท่านช่องอีผีเจาะปาก
ส่งท้ายในก่อนลำก่อนสุดท้ายครับ
มาพบกันอีผีเจาะปากก็คืนนี้ครับบรรยากาศการเต้ยลาของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน
ก่อนศิลปจากพี่น้องชาวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
อยู่ที่ สะดืออีสานงานบุญคุณล้านของอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ส่งท้ายส่งทางพี่น้องแบบฉบับหมอลำเพลินครับ
กับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน
ขอบคุณทีมงานบ่าวภูไทยสตูดิโอด้วยนะคะ
เพชรลำเพลินเพชรเพชรเพชรลำเพลินเพชรลำเพลินเพชรเพชรเพชรลำเพลิน
สวัสดีแฟนๆหญิงชายและใจขอบคุณเหลือเกินที่มอบให้เพชรลำเพลินที่มอบให้เพชรลำเพลินขอเชิญชวนคนตามสบายขอเชิญชวนคนตามสบาย
เอาฮอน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 เอาฮอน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 ออกมาฮอนยืดเส้นยืดสายหน้าหาเอาตามสบายหน้าหาเอาตามสบายตามสไตล์ของเพชรลำเพลินตามสไตล์ของเพชรลำเพลิน ไปแล้วแล้วพี่แอนเด้อ
แน่นอนเอาเสียงเอิญจะเป็นลำเอิญเชิญก่อนเชิญมวนเต้นให้ทวนเอาให้มันคือเดินหน้าอย่าถอยแม่นเย่น้อยออกมาปล่อยอีลาแม่นเย่น้อยออกมาปล่อยอีลาเพชรลำเพลินเอามาหมดกันวันนี้
เอาแซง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 เอาแซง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 ของใส่ลำเพลินใส่เสียงดนตรีพี่แคนและต่อยและตีพี่แคนและต่อยและตีนี่แหละของดีดนตรีอีสานนี่แหละของดีดนตรีอีสานเอาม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 า เอาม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 าเพชรลำเพลินพาสนุกสนานมาให้หัวใจเบิกบานมาให้หัวใจเบิกบานสืบสานตำนานลำเพลินบ้านเฮาสืบสานตำนาน ลำเพลินบ้านเฮา
ขอน้ำใจสั่งส่งเอาเชียร์เอาไปแน่มาใจแท้ๆน้ำเจ้าสุขขอเริ่มต้นฝากซื้อหรือเสียงเพชรสำเนียงลำเพิ่นละเอิดมาวันเบา
รับเอาเป็นลูกเป็นหลานรับเอาเป็นลูกเป็นหลานฝากผลงานสู่ห้องหัวใจชื่อเสียงยังไม่ดังไกลชื่อเสียงยังไม่ดังไกลแต่หัวใจเกินล้านเปอร์เซ็นต์แต่หัวใจเกินล้านเปอร์เซ็นต์ขอแค่ส่งแรงใจด้วยขอช่วยอยู่ได้แต่เป็นจะสร้างผลงานนี้จะสร้างผลงานนี้สู้จนได้เป็นชื่อเพชรลำเพลินสู้จนได้เป็นชื่อเพชรลำเพลิน
พันคูณพัน
4 คูณพัน แบบใหม่
พันกระเยินเพชรลำเพลินรวมใจก้าวหน้าขอแฟนเพลงยังยืนอยู่กับสิ่งของเก่าต่อไปขอฝากไว้ซื้อเพชรลำเพลินขอฝากไว้ในซื้อเพชรลำเพลินให้แฟนๆพาเดินโด่งดังเด้อเจ้า ให้โด่งดัง แน่เด้อเจ้า
ขอบคุณพี่น้องครับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงครับขอบคุณพี่น้องทั้งในสดเด้อ ขอบคุณทุกๆทีมงานทุกๆแผนกนะครับขอบคุณทีมงาน นักดนตรีทุกๆท่านนะครับขอบคุณทีมงานในสด บ่าวผู้ไทยสตูดิโอครับ ขอบคุณน้องนั่ง หางเครื่องแดนเซอร์ทุกๆชีวิต ทุกๆดวงใจครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนครับ ขอบคุณพี่น้องโกสุมพิสัยขอบคุณพี่น้องทางไลฟ์สดครับที่สนับสนุนกันเรื่อยมาครับ ก่อนอื่นเลยพวกเราไม่มีคำไหนจะกราบขอบคุณพี่น้องนอกจากคำว่า คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอบคุณและสวัสดีครับ เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยครับ
ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีเพชรลำเพลินแบนด์นะคะ
ลงไปครับพี่น้องครับสำหรับการเตยล่าของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องอยู่ที่ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ อยู่ที่งานบุญคุณล้านเด้อพี่น้องครับ เตยได้แล้วนะครับพี่น้องเขาเจ้ากำลังเดินทางกลับ เป็นเวลา 5:30นะครับ ถึง6 โมงแล้วก่อนสิเที่ยงแล้วนะครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้อง อ๋อสักหน่อย เอาจบลงไปเจล่าของที่มาหมอลำเพชรลำเพลิน นะครับ เอา ครับ บ้านเลยบ่ครับบ้านนี้
เอา แอดดี้
<laughs> ครับผม
ลืมแอดดี้ชดเชยวันที่21เด้อลืมแอดดี้
จ้าครับผมบ่เป็นหยังครับ
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยเด้อแม่เอ้ย
ค่ะ ชดเชยวันที่21นะแอดดี้นะ
ครับผมไปคือเอามา21ก็ได้
แมนโอ้ยมันจะ
เว้ยคือเก่าตัว
ห่างจากบ้าน30 โลหนึ่ง
21 อยู่ไสฮึ
เว้ย อะไรของเขาเนี่ย
สุรินทร์นี่เนาะ
อยู่ชุมพลบุรี
เว้ย
น่า
ฝาก
ชุมพล
ชุมพลบ่ไกลกัน
บ้านกัน
เออ
30 โล
โอเคไปหากันคือเก่า
เดี๋ยวไปหาพระเอกเฟซดูดงพาเราไปดู
<laughs> เต้ โอ้ <laughs> เอาเดินทางปลอดภัยทีมงานแม่แดงสายจวด นะครับพี่น้อง <laughs> ไปเก็บห่านไส้ที่ <laughs> นะครับพี่น้อง ทีมงานเฮาก็เตยล่าเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บสิ่งเก็บของ รถขึ้นล่าเดินทางกลับสำนักงานเฮานะครับพี่น้อง ไปพอกันวันที่21นะครับอยู่ที่อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้องครับ เก็บสิ่งเก็บของขึ้นรถขึ้นล่าตัวไปเฮา เตยล่าเรียบร้อยแล้ว เอาเล็กน้อยหมอกแดงทั้งไหนบาทนี่
หมวกแดงอยู่ประเทศไทยนี่
โอ้ยแล้วแท้มัน เด็กน้อยหมวกแดงอันมันได้บัวตัวนี้ไปได้แท้
จ้า
โอ้คือเมียนถ่าลูกใช้ไว้แท้วะ
เอากระเมียนสายไฟจักอันใดเป็นอันใดให้มันมากู้เอง บ่ฮู้จัก
เมียนอันถ่าซุ่มเมียนได้แม่นเนาะ จ้า
เดี๋ยว
โอเค
กะเมียนไปแล้วเดี๋ยวเขาก็ว่าบ่ต้องมาเฮ็ดข้อยสิเก็บเอง
เออ นั่น
คันเห็นเฮาบ่เก็บเพราะว่าอยู่ซื่อๆคือบ่เก็บ
นั่น
จักสิร้องเพลงใดดี
นั่นโอ้ย
ร้องเพลงชาติ
เอา ยังว่ากัน
ขึ้นลงมาสองเทียสามเทีย
เอามันลมสองเทียนคนเขามันลมเทียเดียวดิ
เทื่อนาติอยู่หนู
นี่หรอกยังไม่บอก
อบตจะไปเคลียร์เลยนี่
เอาเชี่ยอีกคะ
เขาไปกอดกันทั้งห่านน่ะ
ผู้ไหนล่ะ
นี่ละไปกอดกับผู้ชายทั้งห่านน่ะ
ไปก่อนก็ผู้ไหนอีก
พี่น้องทั้งที่เห็นเบิดน่ะเห็นจังไดบ่นี่
กูถามว่ามึงอยากโคตรพ่อโคตรแม่มัน
นั่น
นั่น
หยัง
เอาจะใส่ว่าโคตรพ่อโคตรแม่ที่ล่ะ
จะเสียจังไดบ่นี่
ตัวว่าเอาแม่มาโหลดแล้ว
จะใส่หาปู่หายาที่ล่ะ
เออ
มองยังกะไร
เขาเตยล่ามันก็มาขึ้นไปน้ำเขา
จะเสียจังไดบ่นี่
เอาขึ้นให้หยังขึ้นไปให้หยัง
แล้วมึงจะมาหึงกูพองบอก
เอาเพลงไปลองน้ำเขา
แต่กูกับว่าได้ร้อง
เอามึงขึ้นไป
แต่ตลกกูกับว่าได้ร้องเพลงกูแค่เขิน
มึงขึ้นไปโอนอัวเขาให้หยังกูถามด้วยใหญ่
มันเป็นอุบัติเหตุแล้วมาน่ะ
เอาขึ้นไปพ่อได้ใบผู้เบา พ่อได้ไปกอดเขา
เออ
ไปกอดไปกลุ่มเขาผู้ใดล่ะไปกอดผู้ใดล่ะอาส้น
น่าที่เต็นข้างๆเลยล่ะ
นั่น
ไปถามเขาเบิ่งเป็นผู้ใดน่ะ
นั่นบ่บักอากับบักเบียว
เออ
จะได้ไปหากอดหากลุ่มเขาสั่งบ่อยากอายคนแท้ หันบ่อยากอายกับสั่งบ่อยากผู้อื่นอยากอายเนี่ย โอ้ยเนาะกูมาสร้างพ่อ แผ่นดินกว้างตัวกว้างกูมาสร้างพ่อคนจังซี่เถอะ
กูจะว่าพลางพ่อเขาจะมึงคือกัน
หวี
สากวาดซื่อๆไหม
เอ้ยมาบอกตัว
ฆ่ากันผมจะขบาติ